เริ่มต้นกันกับข่าวร้อนที่ตอนนี้สังคมจับตาคดีของบริษัทธุรกิจขายตรงนะครับล่าสุดก็ร้อนไปถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เรียกประชุมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดูว่าบริษัทแห่งนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หลอกลวงประชาชนหรือไม่ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยหลังประชุมหารือกรณีประเด็นบริษัทขายตรงว่าล่าสุดพบว่ามีผู้เสียหาย 250 คนแล้วมูลค่าความเสียหาย 95 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างเก็บข้อมูลพยานหลักฐานว่าเจ้าของบริษัทและพวกรวมถึงเหล่าดาราคนดังเข้าข่ายความผิดฉ้อโกงฟอกเงินแชร์ลูกโซ่หลอกลงทุนหรือไม่ ส่วนคดีนี้จะส่งให้ DSI หรือเปล่าก็ต้องรอให้มีผู้เสียหายมากกว่า 300 คนมูลค่าความเสียหายมากกว่า 100 ล้านบาทก่อน ขณะนี้ทางปปง.ได้เฝ้าระวังทรัพย์สินและเตรียมอายัดทรัพย์เจ้าของบริษัทขายตรงแล้ว ส่วนประเด็นเหล่าดาราคนดังสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเรียกเข้ามาสอบปากคำอีกครั้งและวันที่ 16 ตุลาคมนี้ทางสคบ.จะเรียกเจ้าของบริษัทขายตรงและพวกพร้อมดาราคนดังเข้ามาสอบปากคำด้วย ด้านพันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินรองโฆษกตำรวจเผยว่าหลังจากบก.ปคบ.และสคบ.เข้าตรวจค้นบริษัทขายตรงพบว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม 15 รายการแต่กลับพบว่ามีรายได้กว่า 5,000 ล้านบาทต่อปีซึ่งต้องหาข้อมูลธุรกิจทั้งหมดนะครับว่ามีสต็อกสินค้าให้ประชาชนเอาไปขายหรือเป็นการหลอกให้ลงทุนกันแน่ พร้อมกับส่งสมุดบัญชีธนาคารของบริษัทและเหล่าดารานักแสดงกว่า 120 บัญชีให้ปปง.ตรวจสอบเส้นเงิน หากเข้าข่ายฟอกเงินยืนยันว่าภายใน 48 ชั่วโมงตำรวจจะออกหมายจับเจ้าของบริษัทอย่างแน่นอน ด้านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการผบตร.ได้ประสานปปง.อายัดทรัพย์เจ้าของบริษัทขายตรงและดาราคนดังที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมกับประสานตม.ป้องกันเจ้าของบริษัทและพวกหนีออกนอกประเทศด้วย มาดูความเคลื่อนไหวของทนายรณรงค์แก้วเพชรกันบ้างครับประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมวันนี้เข้าพบกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมกับนำคลิปเสียงปริศนาเกี่ยวกับบริษัทขายตรงอ้างว่ามีผู้ติดสินบนเทวดามามอบให้ ด้านบิ๊กเต่าก็เลยบอกว่าอยากจับเทวดา ปิดท้ายที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับพาผู้เสียหายที่ถูกหลอกลงทุนไปแจ้งความพร้อมบอกว่าตอนนี้บอสบริษัทขายตรงได้ติดต่อตนโดยตรงมาว่าจะขอคืนเงินให้กับผู้เสียหายทุกคนที่ตนพาไปแจ้งความเมื่อเช้าโดยบางคนจะคืนเงินให้ 260,000 กว่าบาทบางคนจะคืนให้ 220,000 กว่าบาทแล้วแต่กรณีไปครับ